ท่านผู้ฟังเคยสงสัยไหมว่า ถ้ามีโลกที่ปราศจากความทุกข์ มีแต่ความสุขสงบ และคุณสามารถไปถึงที่นั่นได้จริง ๆ จะเป็นอย่างไร วันนี้เราจะมาเปิดประตูสู่ดินแดนแห่งความบริสุทธิ์ที่เรียกว่า พุทธเกษตร โลกที่ถือกำเนิดจากพระปณิธานอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้าและพระโพธิสัตว์ โดยเฉพาะสุขาวดีของพระอมิตาพุทธเจ้า ที่หลายคนเชื่อว่าแค่ตั้งจิตอธิษฐานก็สามารถไปเกิดใหม่ได้ มาร่วมสำรวจกันว่า โลกอันงดงามนี้มีจริงหรือไม่สำคัญอย่างไรต่อพุทธศาสนา และทำไมแนวคิดนี้ถึงยังคงเป็นความหวังและแรงบันดาลใจให้ผู้คนนับล้านมาจนถึงทุกวันนี้ เตรียมตัวดำดิ่งสู่ความจริงที่อาจเปลี่ยนมุมมองชีวิตของคุณไปตลอดกาล สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่จะพาทุกท่านเดินทางสู่แนวคิดอันลึกซึ้งและงดงามยิ่งในพุทธศาสนามหายาน นั่นคือเรื่องราวของพุทธเกษตร หรือพุทธภูมิ อันเป็นโลกธาตุอันบริสุทธิ์ที่สร้างขึ้นจากพระปณิธานอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้าและพระโพธิสัตว์ โดยเฉพาะสุขาวดีของพระอมิตาพุทธเจ้าที่หลายคนเชื่อว่าแค่ตั้งจิตอธิษฐานก็สามารถไปเกิดใหม่ได้ มาร่วมสำรวจกันว่า โลกอันงดงามนี้มีจริงหรือไม่สำคัญอย่างไรต่อพุทธศาสนา และทำไมแนวคิดนี้ถึงยังคงเป็นแรงบันดาลใจอันทรงพลังแก่พุทธศาสนิกชนทั่วโลก เตรียมตัวดำดิ่งสู่ความจริงที่อาจเปลี่ยนมุมมองชีวิตของคุณไปตลอดกาล พุทธเกษตรคืออะไร นิยามและแนวคิดพื้นฐาน คำว่า พุทธเกษตร หมายถึง ดินแดนแห่งพระพุทธเจ้า หรือเขตแดนของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นโลกธาตุอันบริสุทธิ์ ปราศจากมลทินกิเลสทั้งปวง เป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ทรงบำเพ็ญบารมี สร้างสมพระปณิธาน และทรงโปรดสัตว์โลกให้บรรลุธรรม แนวคิดนี้มีความโดดเด่นอย่างยิ่งในพุทธนิกายมหายาน โดยเฉพาะในพระสูตรที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าและพระโพธิสัตว์ต่างๆ พุทธเกษตรไม่ใช่สวรรค์แบบที่เราคุ้นเคยกันในหลายศาสนา แต่เป็นผลรวมของพระปณิธานและพระมหากรุณาของพระพุทธองค์ ที่ทรงปรารถนาจะสร้างโลกที่เอื้อต่อการปฏิบัติธรรม และการตรัสรู้ให้แก่สรรพสัตว์ สิ่งที่สำคัญที่ต้องเข้าใจคือ พุทธเกษตรไม่ได้มีอยู่เพียงแห่งเดียว แต่มีอยู่มากมายนับไม่ถ้วน ตามพระปณิธานของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ และโลกธาตุเหล่านี้ล้วนมีความพิเศษเฉพาะตัวที่แตกต่างกันไป สุขาวดี พุทธเกษตรที่รู้จักกันดีที่สุด เมื่อกล่าวถึงพุทธเกษตร ดินแดนที่มักถูกกล่าวถึงเป็นอันดับแรก และเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางที่สุดคือ สุขาวดี หรือแดนสุขาวดี ของพระอมิตาพุทธเจ้า ซึ่งเป็นแก่นกลางของพุทธศาสนานิกายสุขาวดีที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในเอเชียตะวันออก สุขาวดีได้รับการพรรณนาไว้ในพระสูตรที่สำคัญหลายฉบับ เช่น สุขาวดีวยูหสูตร และอมิตายุรัตยานตสูตร โดยกล่าวถึงความงดงามและความบริสุทธิ์ของดินแดนแห่งนี้ว่า เป็นโลกที่ประกอบด้วยอัญมณีเจ็ดประการ มีสระโบกขรณีอันเปี่ยมด้วยน้ำทิพย์ มีต้นไม้แห่งอัญมณีที่เปล่งเสียงพระธรรม มีนกวิเศษที่ขับขานธรรมะ และที่สำคัญที่สุดคือ ผู้ที่ไปอุบัติในสุขาวดี จะไม่มีโอกาสตกไปสู่ภพภูมิที่ต่ำกว่าอีก และจะได้พบกับพระอมิตาพุทธเจ้าโดยตรง เพื่อฟังธรรมและปฏิบัติธรรมจนบรรลุพระนิพพาน สิ่งที่ทำให้สุขาวดีมีความโดดเด่นคือ แนวคิดเรื่องการไปเกิดใหม่ด้วยศรัทธา ซึ่งกล่าวว่าเพียงแค่ผู้ที่ตั้งจิตอธิษฐานอย่างแน่วแน่ ระลึกถึงพระนามของพระอมิตาภะอย่างต่อเนื่อง และมีศรัทธาในพระองค์ ก็สามารถไปอุบัติในสุขาวดีได้หลังความตาย ซึ่งแตกต่างจากการบรรลุธรรมแบบดั้งเดิม ที่ต้องอาศัยการบำเพ็ญเพียรอย่างหนักด้วยตนเอง ทำให้แนวทางนี้เข้าถึงได้ง่าย และเป็นที่พึ่งทางใจสำหรับมหาชน พระอมิตาพุทธเจ้าทรงสร้างสุขาวดีขึ้นจาก ปณิธาน สี่สิบแปด ประการ ที่พระองค์ทรงตั้งไว้ในคราวที่ยังทรงเป็นพระโพธิสัตว์ นามว่าพระธรรมาการ ซึ่งพระองค์ทรงตั้งปณิธานว่าจะไม่ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า หากยังไม่สามารถสร้างพุทธเกษตรที่บริสุทธิ์ และเอื้อต่อการปฏิบัติธรรมให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายได้ ปณิธานเหล่านี้สะท้อนถึงพระมหากรุณาอันไร้ขอบเขตของพระองค์ พุทธเกษตรอื่นๆ และความหลากหลายของโลกธาตุบริสุทธิ์ นอกจากสุขาวดีแล้ว ยังมีพุทธเกษตรอื่นๆ ที่กล่าวถึงในพระสูตรมหายาน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความหลากหลายและมิติอันลึกซึ้งของแนวคิดนี้ อภิรตี หรือแดนแห่งความยินดี เป็นพุทธเกษตรของพระอักโสภยพุทธเจ้า ซึ่งปรากฏในอักโสภยตถาคตสยวยาหสูตร ดินแดนแห่งนี้เป็นที่ที่ความโกรธและความชิงชังไม่สามารถอุบัติขึ้นได้ ผู้ที่ปรารถนาจะไปอุบัติในอภิรตี จะต้องบำเพ็ญเพียรและขจัดความโกรธออกจากจิตใจให้ได้ ไพฑูรย์นิรมาโลกธาตุหรือโลกธาตุที่สร้างด้วยไพฑูรย์เป็นพุทธเกษตรของพระไภสัชยคุรุพุทธเจ้า หรือที่เรารู้จักกันโดยนามว่าพระพุทธเจ้าหมอ ซึ่งกล่าวถึงในไภสัชยคุรุไวทูระยะประภาสปูระปณิธานสูตร ดินแดนแห่งนี้เน้นเรื่องการรักษาโรคภัยไข้เจ็บทางกายและทางใจ การขจัดความทุกข์และการบรรลุพุทธภาวะ พุทธเกษตรเหล่านี้ล้วนสะท้อนถึงพระปณิธานที่แตกต่างกันของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ ซึ่งทรงมุ่งหวังจะช่วยเหลือสรรพสัตว์ในมิติที่แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นการขจัดความทุกข์ การบรรลุธรรม หรือการเยียวยาจิตใจ ความสำคัญของพุทธเกษตรในพุทธศาสนามหายาน แนวคิดเรื่องพุทธเกษตรมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อพุทธศาสนามหายานในหลายมิติ คือ เป็นแรงบันดาลใจและเป้าหมาย พุทธเกษตรเป็นเหมือนปลายทางอันศักดิ์สิทธิ์ที่พุทธศาสนิกชนสามารถมุ่งหวังไปถึงได้ โดยเฉพาะผู้ที่รู้สึกว่าการบรรลุธรรมในชาตินี้เป็นเรื่องยากลำบาก การได้ไปอุบัติในพุทธเกษตร เป็นความหวังที่จะได้พบกับพระพุทธเจ้าโดยตรง และมีโอกาสปฏิบัติธรรมจนบรรลุในที่สุด สะท้อนพระมหากรุณาของพระพุทธเจ้า และพระโพธิสัตว์ การสร้างพุทธเกษตรเป็นเครื่องยืนยันถึงพระมหากรุณาอันไร้ขอบเขตของพระพุทธเจ้า และพระโพธิสัตว์ ที่ทรงไม่ละทิ้งสรรพสัตว์ ทรงสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสาร ส่งเสริมการปฏิบัติและศรัทธา แนวคิดนี้กระตุ้นให้เกิดการปฏิบัติธรรม การตั้งจิตอธิษฐาน และการสร้างบุญสร้างกุศล เพื่อเป็นปัจจัยในการไปอุบัติในพุทธเกษตรที่ตนปรารถนา รวมทั้งการบ่มเพาะศรัทธาในพระพุทธเจ้าและพระธรรม มิติทางจิตวิญญาณและปรัชญา พุทธเกษตรไม่ได้มีเพียงสถานที่ภายนอก แต่ยังสามารถตีความได้ว่าเป็นสภาวะทางจิตที่บริสุทธิ์ การสร้างพุทธเกษตรในใจตนเอง ผ่านการปฏิบัติธรรม และการขจัดกิเลส การที่จิตปราศจากมลทินย่อมเป็นโลกที่บริสุทธิ์ในตัวมันเอง ความสามัคคีและการพึ่งพาอาศัยกัน แนวคิดนี้ยังสะท้อนถึงความสัมพันธ์อันดี ระหว่างพระพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ และสรรพสัตว์ ที่มีการพึ่งพาอาศัยกัน ในแง่ที่สรรพสัตว์ได้รับความช่วยเหลือจากพระปณิธานของพระพุทธองค์ ในขณะที่พระองค์ก็ได้รับแรงบันดาลใจจากการช่วยเหลือสรรพสัตว์ พุทธเกษตรในชีวิตประจำวันการนำมาปรับใช้ แม้พุทธเกษตรจะดูเหมือนเป็นดินแดนที่อยู่ไกลโพ้น แต่แนวคิดนี้สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ การสร้างพุทธเกษตรในใจของเรา การสร้างพุทธเกษตรในใจของเราด้วยการปฏิบัติธรรม รักษาศีล เจริญภาวนา ขจัดอารมณ์ด้านลบ เช่นความโกรธ ความโลภ ความหลง เมื่อจิตใจบริสุทธิ์ สงบ และเปี่ยมด้วยเมตตา นั่นคือพุทธเกษตรที่เราสร้างขึ้นเอง มองหาความบริสุทธิ์ในโลก แม้โลกที่เราอยู่จะเต็มไปด้วยความไม่สมบูรณ์ แต่เราสามารถเลือกที่จะมองหาความดีงาม ความบริสุทธิ์ และความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ที่ยังมีอยู่รอบตัวเรา เพื่อสร้างทัศนคติเชิงบวก และเป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิต การสร้างสังคมที่สงบสุขและเกื้อกูลกัน ก็เปรียบเสมือนการสร้างพุทธเกษตรในระดับโลก ในที่สุดเราได้เดินทางสำรวจแนวคิดเรื่องพุทธเกษตรอันกว้างใหญ่ไพศาล ตั้งแต่สุขาวดีของพระอมิตาพุทธเจ้า ไปจนถึงพุทธเกษตรอื่น ๆ และได้ทำความเข้าใจถึงความสำคัญอันลึกซึ้งของแนวคิดนี้ในพุทธศาสนามหายาน พุทธเกษตรไม่ใช่เพียงจินตนาการถึงโลกอันสมบูรณ์แบบ แต่เป็นสัญลักษณ์ของพระปณิธานอันบริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้า ที่ทรงมุ่งมั่นจะช่วยเหลือสรรพสัตว์ให้พ้นทุกข์ และเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเราทุกคนได้สร้างบุญสร้างกุศล และบำเพ็ญตนให้บริสุทธิ์ เพื่อไปอุบัติในดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์นั้น ไม่ว่าท่านจะเชื่อในพุทธเกษตรในฐานะสถานที่จริง หรือในฐานะสภาวะทางจิตวิญญาณอันสูงส่ง สิ่งสำคัญคือได้เรียนรู้ถึงพระมหากรุณาอันไร้ขอบเขตของพระพุทธองค์ และนำหลักธรรมคำสอนไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต เพื่อสร้างพุทธเกษตรทั้งในใจตนเอง และในโลกที่เราอาศัยอยู่ร่วมกัน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นประโยชน์และสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกท่าน ได้ศึกษาและปฏิบัติธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง ด้วยความเคารพในธรรม สวัสดีครับ